สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากันย์ในช่วงเดือนมกราคม 2564 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe like share แล้วก็คอมเมนต์ใน channel นะคะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์นะคะ โดยภาพรวมของชาวกันย์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณมีไพ่ Page of Cups นะคะ เป็น Main Energy นั่นเองนะคะใน คุณเป็น Energy ของคนที่ เรียกว่าคุณมีความสุขนะคะ มีความสุขในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะ ในเรื่องของ message ต่างๆนะ มีคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจ รู้สึกมีความสุขนะคะ แล้วก็ คุณ happy นะคะ คุณ happy กับความสัมพันธ์ที่จะอยู่ตรงนี้นี่แหละ ทั้งที่คุณรู้นะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมีความเสี่ยงอยู่นะคะ ความสัมพันธ์นี้เหมือนมีความเสี่ยง แต่ว่ามันเหมือนชาวกันเนี่ยมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เป็นคนที่เหมือนเป็นพรหมลิขิตมาให้คุณ บางคนอาจจะเชื่อว่าเขาเป็น soulmate เป็น twin flame อะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นความรักแท้ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเขานี่แหละคือคนที่ใช่ เขานี่แหละคือคนที่คุณเลือกนะคะ เขานี่แหละคือคนที่เหมือนกับแบบว่า เป็นโลกทั้งใบของคุณนะคะนั่นนี่คือในช่วงที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นช่วงเร็วๆนี้ที่ผ่านมาที่คุณได้พบเจอกับใครคนนั้นนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นอีกสังคมหนึ่งนะคะ อยู่คนละสังคมกับคุณก็ได้ บางคนอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ การที่คุณรู้จักผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้ หรือว่าเป็นคน ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันก็คือบางทีเนี่ยคุณอาจจะอยู่กันคนละสังคมนะคะ คนละสิ่งแวดล้อมนะ อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของ ความเชื่อนะคะ หรือว่าแตกต่างในเรื่องของสังคมการเลี้ยงดูอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงจุดเนี้ย แต่คุณก็คิดว่าเขานี่แหละคือคนที่ใช่นั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีลักษณะของ มันไม่มีความมั่นคงหรือไม่ค่อยมีความ แน่นอนกับความสัมพันธ์เลยนะคะ เหมือนใหม่ๆก็คือคุณพูดจากันด้วยความสุขนะคะ แล้วคุณแบบว่า เชื่อมากๆเลยว่าคนนี้แหละต้องคือคนที่ใช่แน่นอนนะคะ แต่ไปๆมาๆมันเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ มันเหมือนไม่มีอะไรที่จะเป็นหลักประกันได้นะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการมามาหายหายนะคะ การผุโผล่หรืออะไรที่มันไม่มั่นคงไม่แน่นอนเอาซะเลย นะคะ คุณแบบว่าไม่สามารถเชื่อใจกับความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมนะคะ หรือศาสนาหรืออะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของปัญหานะคะ อุปสรรคแล้วก็ บางที คุณอาจจะแบบ ใช้เวลานะคะในช่วงที่คุณคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหานะคะคุณไม่มั่นใจกับเรื่องของความรักคุณก็เลยแบบว่าโอเคใช้ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเข้ามาช่วยนะคะคุณอาจจะอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณอาจจะ ได้พบเจอนะคะ เป็นการดึงดูดคนนี้เข้ามาเนี่ยจากการที่คุณอธิษฐานมาก็ได้นะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยวันหนึ่งมันเหมือนแบบความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันเหมือนแบบ ไปไปมามามันกลับกลายเป็นมีเหตุที่อาจจะทำให้ต้องจบลงนะคะความสัมพันธ์เนี่ยหรือมันอาจจะจบลงชั่วคราวก็แล้วแต่นะคะแต่มันมีในเรื่องของว่าโอเคมันเหมือนเป็นการจบลงแล้วมันเหมือนเป็นการต้อง transform นะคะต้องเป็นการแบบ ต้องเปลี่ยนรูปแบบของความสัมพันธ์แบบใหม่หรืออะไรก็ตามนะคะ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกเศร้านะคะรู้สึกเสียใจนะคะแล้วคุณต้องพยายามที่จะฮิวตัวเองให้ขึ้นมากลายเป็น Queen of Pentacles นะคะนั่นก็คือคนที่แบบว่า สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณอาจจะหันไปใส่ใจนะคะหันไปโฟกัสกับเรื่องของการงานการเงินนะคะแล้วก็พยายามที่จะใส่ใจเขาน้อยลงหรือสนใจเขาน้อยลงนะคะด้วยที่ว่าคุณต้องการแบบว่าความมั่นคงในตัวเองนะคะแล้วคุณก็ไม่อยากที่จะทำให้พลังงานของคุณสูญเสียไปกับใครคนนั้นนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวของใครคนนั้นอันนี้เป็น energy ของเขานะคะมันเหมือนกับแบบว่าเขามีความกลัวหรือวิตกกังวลในบางสิ่งนะคะการที่ความสัมพันธ์นี้มันมีความไม่แน่นอนมันมีความไม่มั่นคงมันมีความอะไรที่แบบทำให้อาจจะแบบ ไปไม่ถึงฝั่งหรืออะไรก็ตามอ่ะมันอาจเกิดจากการความกลัวของเขานั่นเองนะคะมันอาจจะเป็นความกลัวในเรื่องของ ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะอย่างเช่นในเรื่องของ อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่อยู่คนละ วัฒนธรรมนะคะหรือต่างชาติต่างภาษาหรือว่า ในเรื่องของเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการเลี้ยงดูที่แตกต่างกันอะไรก็ตามนะคะหรือว่าอาจจะเกิดการไม่ยอมรับ ของครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเขาก็รู้สึกว่าเครียดและวิตกกังวลแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ ไปกันยากอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยการที่มันมีการนิ่งเงียบหรือจบกันไปนะคะคุณก็อาจจะคาดหวังว่าจะได้กลับมานะคะพูดคุยกันอีกหรืออะไรเงี้ยคุณก็อาจจะรอนะคะและมันก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าเขาอาจจะได้ติดต่อสื่อสารกลับมานะคะแต่ในการติดต่อสื่อสารในครั้งนี้นะคะมันก็ดูเหมือนว่าปัญหามันก็ยังอยู่นะคะปัญหามันก็ยังคาราคาซังเนาะมันเหมือนแปดดาบที่ยังหาทางออกไม่เจอนะคะ ยังไม่สามารถจัดการกับปัญหาที่ผ่านมาได้นะคะแล้วอย่างหนึ่งมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถที่จะ เดินไปทางไหนก็ไม่เดินไปไม่ถูกนะคะว่าจะเลือกตัดสินใจทางไหนดีก็เหมือนกับยังตัดสินใจไม่ได้นะคะมันเหมือนคนที่มืดแปดด้านนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีหรือว่าบางคนก็อาจจะยังติด เหมือนกับมีการบล็อกกันไปบล็อกกันมาอะไรต่างๆนานาตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ มันเป็นในช่วงเนี้ยในช่วงเดือนนี้มันก็เลยเหมือนกับแบบว่า ความสัมพันธ์มันก็เลยยังไปไม่ถึงไหนนะคะ แล้วมันก็ยังแบบเหมือนหาทางแก้กับปัญหาเดิมๆยังไม่ได้นั่นเองนะคะ นี่เราลองไปดูว่าพลังงานของชาวกันย์ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Devil ชาวกันย์ยังอาจจะยังติดนะคะอยู่กับเรื่องของใครคนนั้นนะคะที่ยังอยู่ในหัวของคุณนะคะ Six of Wands Eight of Swords เนี่ยค่ะ Eight of Swords นะคะไพ่แปดดาบ เหมือนกับคุณก็ยังไม่สามารถที่จะ take action อะไรมาก ตอนนี้คุณยังไม่สามารถทำอะไรได้มากเลย นอกจากฟังเซนส์ของตัวเอง เท่านั้นเองว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปดีนะคะ แล้วก็บางครั้งคุณก็ได้รับข่าวคราวจากเขานะคะ มันเหมือนจะเป็นข่าวดีแต่ว่ามันก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ มีข่าวส่งมาเขาอาจจะส่งอะไรมาบางอย่างหรืออะไร แต่มันก็เหมือนกับไม่ได้ที่จะ คุณมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะ แล้วก็เพียงแต่ว่าคุณยังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ามีสิ่งที่ดีก็คือคุณพยายามที่จะฮิลตัวเองขึ้นมานะคะ คุณพยายามที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณก็จะสามารถทำได้ด้วยนะคะ Nine of Pentacles เนี่ย building self confidence นะคะ คุณจะสร้างความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาได้นะคะ ว่าโอเค คุณสามารถที่จะอยู่ได้นะคะ โดยที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีเขาหรืออะไรเงี้ยนะคะ คุณจะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนั่นเอง นี่เราลองไปดูแล้วเขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ energy ของเขาคนนั้นในช่วงเดือนมกราคมนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเขานะคะ Five of Cups เขาเศร้านะคะ เขาค่อนข้างเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ อดีตมันเหมือนกับแบบเขาอาจจะเป็นคนที่ทำมันพังไปนะคะ หรือว่าเขามองย้อนไปถึงอดีตแล้วเขาก็รู้สึกเสียดายโอกาสนะคะ Empress เขามีความรู้สึกว่าเขาได้เจอคนที่ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วเขาปล่อยให้คนคนนั้นหลุดมือไปนะคะ คือเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วสำหรับเขานะคะ แต่เขาได้ปล่อยให้คุณหลุดมือเขาไป คนคนนี้เขาอาจจะมีในเรื่องของเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์อื่นก็ได้นะคะ แล้วเขาก็อาจจะ treat คุณเป็นอีกความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่มันดูสับสนยุ่งเหยิงกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าคนสองคน Ten of Pentacles เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าเขาอยากที่จะแบบว่าให้มันมีความมั่นคงอะนะคะ ในระดับที่ว่า stable นะคะ ในอนาคตนะคะ อยากที่จะมีอนาคตร่วมกันนะคะ อยากที่จะอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ แต่ว่าปัญหาอุปสรรคมันเยอะมากค่ะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ ความแตกต่างระหว่างคุณสองคน คุณมีอะไรที่มันเป็นความแตกต่าง แล้วมันมาเป็นปัญหาอุปสรรคมากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะเรื่องของ สังคมนะคะ หรือว่า ในเรื่องของศาสนาหรือเปล่าวัฒนธรรมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขารู้ได้นะคะถึงความเป็นคู่นะคะ The Lover แล้วก็ The Chariot มันคือ energy ของคนที่เป็นคู่กันนะคะ แต่ว่า มันเป็นปัญหาอุปสรรคแล้วเขาก็คิดว่าเขา ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มาก หรือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยซ้ำในตอนนี้นั่นเอง นี้เราลองไปดูนะคะว่า แล้วเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกกับชาวกันย์บ้าง ข้อความอะไรนะคะ เขาอยากจะบอกว่า I have hard time being vulnerable นะคะ เขาเสียใจนะคะ เขาค่อนข้างเศร้าเสียใจแล้วก็ใช้ชีวิต อยู่กับความเสียใจในนี้อย่างยากลำบากทีเดียว I hope you understand me หวังว่าคุณคงจะเข้าใจเขานั่นเองนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น You have no idea how hard it was to let you go. คุณไม่รู้หรอกว่า เขารู้สึกยากลำบากมากแค่ไหนในการที่จะปล่อยคุณไป หรือในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจบลง หรือว่าทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องจากกันไปนะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบ มันยากมากๆนะคะ แล้วมันก็ยากลำบากสำหรับเขามากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการทรมานจิตใจด้วย Hold me tight, don't even let me go. กอดฉันไว้แน่น ๆ แล้วก็อย่าให้ฉันจากไป นะคะ แล้วก็ I'm sorry that I'm not sure that I deserve it. เขาไม่แน่ใจว่าเขา ยังเหมาะสมหรือว่าคู่ควรกับความรักครั้งนี้อยู่หรือเปล่านะคะ นี่ก็คือ message จากเขานะคะ ต่อไปเราลองไปดูนะ Oracle อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ความรักในครั้งนี้บ้าง Oracle นะคะ Divine Masculine มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเอ่ย Unconditional Love และ Friendship ชาวกันย์มีคำถามอะไรในใจไหมคะ ถ้ามีคำถามอะไรในใจอาจจะลองถามมานะคะ ไพ่จะบอกว่า it's too shall pass เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะคะ Don't blame anyone. อย่าไปโทษใครนะคะ ไม่ต้องโทษใครหรอกกับเรื่องของปัญหาในครั้งนี้ You don't need to know now. คุณยังไม่จำเป็นต้องรู้ตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้จบลงอย่าง complete นะ แต่ว่า มันเหมือนจะต้องมีตอนต่อไป แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่จำเป็นต้องรู้ในตอนนี้นะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะ ทีนี้เนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับแบบว่า คุณมีความเป็น divine masculine นะคะ หรือไม่ก็เขานี่แหละนะคะ ก็คือเป็น อีกส่วนหนึ่งของกันและกันจะคู่กับ divine feminine นั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับแบบคุณเป็นคู่กันนะคะ แต่ว่า มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาสำหรับคุณสองคนก็ได้นะคะ ในเวลาช่วงนี้เนี่ยบางทีอาจจะต้องการนะคะในส่วนของ unconditional love ก่อนนะคะ ความรักแบบไม่มีเงื่อนไขหรือเป็นแบบ friendship ไปก่อนนะคะ ก็คือแบบเป็นเพื่อนไปก่อน เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่า ถ้าคุณยังอยากไปต่อ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะมีหนทางเดียวนั่นก็คือ ตกลงกันเป็นในแบบเพื่อน เป็นในแบบกัลยาณมิตร หรือว่าเป็นแบบ unconditional love ความรักโดยไม่ต้องคาดหวังสิ่งใด นะคะ หรือว่าความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องแบบมี ว่าจะต้อง commitment หรือว่าจะต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันอาจจะยังพอไปรอดกับความสัมพันธ์นี้นะ นี้เราลองมาดูนะคะ and love and romance จะมาบอกอะไรเพิ่มเติมนะ Love and Romance อยากจะบอกว่า Fated Relationship แน่นอนนะคะ ความรักสองคนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้จากพรหมลิขิตนะคะ ให้มาเจอกัน Twin Flame นะคะ เป็นพลังงานของ Twin Flame โดดเด่นมาก ถ้าใครมีเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะคะ มันค่อนข้างเด่นชัดว่าคุณเป็น Twin Flame แต่อย่าลืมว่า Twin Flame เนี่ยมันคือมีน้อยมากๆ แล้วโอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับพลังงานของใครบางคนนะที่นี้ที่เข้ามาดูมากกว่า แต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะคะ แต่เป็น energy ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ Goddess of Thunder นะคะ แน่นอนนะว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันฉับพลันไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะ ทั้ง Soulmate และ Twin Flame นะคะ คนคนนี้สอง ของคุณเนี่ยนะคะ เกี่ยวข้องกับคุณอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะคะ เป็น Soulmate หรือว่า Twin Flame นะคะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์อีกหนึ่งความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะมีความสัมพันธ์อีกหนึ่งความสัมพันธ์ในลักษณะที่เกี่ยวข้อง นะคะ กับคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นลักษณะของ soulmate คนหนึ่ง twin flame คนหนึ่ง แบบนี้นะคะ มันก็เคยเลยดูยุ่งยุ่งวุ่นวายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะอีรุงตุงนังมาก ๆ เลย <laughs> ตรงนี้ค่ะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่ามันสับสนวุ่นวายมากเราอาจจะ ถ้าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณ หรือว่ามันไม่ค่อยที่เกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยนะคะ เราอาจจะ อย่าไปซีเรียสกับตรงนี้นะคะ เราลองไปดูนะคะว่า ข้อความจาก Angel นะคะจะมาให้คำแนะนำอะไรกับ นะคะ ชาวกันย์บ้าง Finances and Career นะคะ Finances issue are a factor in your love life right now ไพ่บอกว่าให้คุณไป สนใจโฟกัสกับเรื่องการงานการเงินดีกว่านะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งมาอะไรกับความรักมากเลยนะคะ เพราะว่ามันยังหาทางออกไม่ได้ก็ปล่อยมันไปไว้อย่างนั้นดีกว่านะคะและอีกอย่างหนึ่งคุณลองไปใส่ใจกับเรื่องการงานการเงินเพิ่ม เพราะมันเหมือนมีอิทธิพลกับเรื่องราวความรักของคุณนะคะ หรือมันอาจจะทำให้คุณโชคดีขึ้นมากกว่าความรักตรงนี้นะคะ อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือคุณสองคนอาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของ การงานการเงินก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการงานการเงินนะอีกฝ่ายหนึ่ง Free yourself ตอนนี้คุณอาจจะต้องปล่อยตัวเองออกมาก่อนนะคะ It's time to take back control of your life นะคะ ต้องปล่อยตัวเองออกมาก่อนค่ะ เพราะว่าคุณแปดดาบนี่คุณไม่ไหวนะคะ คุณอยู่ในวังวนแล้วคุณคิดอะไรไม่ออกนะคะ คุณหาทางออกไม่เจอ เพราะฉะนั้นคุณต้องปล่อยตัวเองออกมานะคะ มันถึงจะเป็นทางรอดเดียวที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะ สามารถที่จะสบายใจจากตรงนี้ได้นะคะ Make the effort คือต้องพยายามนะคะ คือต้องพยายามกับตัวเองอะนะคะ คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณสองคนอาจจะเป็น มีทั้ง soulmate ทั้ง twin flame แล้วก็ chemistry นะคะ เคมีที่ตรงกันมากๆ there's a strong magnetic ดึงดูดกันมากๆอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวตรงนี้มันอาจจะยังไม่จบลงหรอก ถึงแม้ว่ามันจะดูจบแต่ใจน่าจะยังแบบยังไม่สามารถตัดขาดจากกันได้นะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าเขาเป็น soulmate จริง หรือเป็น twin flame จริงเนี่ยนะคะ คุณต้องปล่อยเรื่องนี้ออกไปนะคะ อย่าไป control หรืออย่าไปควบคุม มันอาจจะเป็นทางเดียวนะคะ ที่สักวันหนึ่งคุณอาจจะได้กลับมาพบเจอนะคะ หรือว่า reunion กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง โอเค นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวกันย์นะคะ ค่อนข้างจะยืดยาวในวันนี้ อย่าลืมสำหรับการกดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามนะคะ อัปเดตกับคลิปใหม่ๆนะคะ กด subscribe like share comment นะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe บ้างเอ่ย แล้วก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือสั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ใกล้คุณได้ที่คลิกด้านล่างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ โชคดีแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ